สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถยนต์ราคาหลักหมื่นให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกหาไว้ใช้งานกันเช่นเคยในทุกวันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถบ้านเจ้าของขายเองค่ะ Nissan Tiida นะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นรถเจ้าของขายเองนะคะ ขายเพราะว่าไม่มีที่จอดแล้วนะคะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรถบ้านเล่มบุคคลมือเดียวนะคะ เลขไมล์ สองแสน กว่าโลค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสะอาดเนียบๆ กุญแจมีให้ครบนะคะ พวงมาลัยเป็น power มี แอร์แบ็ก มี เอ บี เอส กระจกเป็นไฟฟ้า แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงมีฟังค่ะทุกท่าน ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เบาะหนังค่ะในโทนของสีครีมนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมด แอร์เย็นเพลงมีฟัง แม็กสวยนะคะ ช่วงล่างดี สีสวย ไม่เคยชนหนักค่ะ มีแต่ริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่เคยน้ำท่วมด้วยค่ะทุกท่าน ไม่เคยแก๊สนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อดูตัวจริงทดลองขับด้วยตนเองกันได้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ติดต่อนัดหมายเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ